สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะคะ อันนี้ อันนี้ครับ วันนี้นะคะเราจะมาถ่าย vlog หนึ่งวันกัน เดี๋ยวเราต้องทำกับข้าวให้บังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไร ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ยิ้มยิ้มนี่นะคะ คนที่ต้องตื่นเช้าทำงานตีสี่นะ ตอนนี้นะคะเราทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วน้องฮานิสก็หลับแล้ว ตัวซนของเราหลับแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องพาน้องฮานิสไปฝากพ่อนะคะ อันนี้กับข้าวของเราเป็นกวางตุ้งจีนผัดกุ้งนะคะ แล้วข้าวเราก็หุงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะกินข้าวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็นอนต่อ ก็ประมาณแปดโมงก็ตื่นอาบน้ำให้ลูกชายนะคะ เจอกันตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะคะทุกคน ตื่นสายมาชั่วโมงเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะพาลูกชายอาบน้ำ อาบน้ำไหม อาบน้ำไหมครับ เด็กคนนี้เน้นฉลาด พอเห็นกล้องแล้วเขาจะหยุดร้องทันที เด็กคนนี้เขาจะไม่ร้องให้กล้องเห็นเด็ดขาด เราถ่ายคลิปร้อยรอบมันสังเกตแต่ละครั้งนะ ตอนแรกพอเห็นกล้องปุ๊บ เงียบเมื่อกี้ก็ร้องอยู่นะ เนี่ยพอเห็นกล้องแล้วหยุดร้อง คนนี้ฉลาดมาก น้องฮานิสโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอาบน้ำให้น้องฮานิสกันเลยค่ะทุกคน น้องจะไปไหน <laughs> น้องจะขาดไม่ได้ แต่งรอเสร็จแล้วครับ อันนี้หันมาให้คนดูหน่อยเลยลูก หันมาให้คนดูหน่อยแต่งรอเสร็จแล้วครับ แต่งรอเสร็จแล้วครับเขาไม่ให้ดูนะคะ <laughs> เตรียมไปหาคุณตา คุณยาย ยิ้มให้คนดูหน่อย เอ๋ยยิ้มละ <laughs> ชื่นใจละ เดี๋ยวหนูจะดับของให้น้องฮานิสแล้วก็พาน้องฮานิสเนี่ยไปส่งให้คุณตาแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ตัดมาช่วงเย็นเลยนะคะทุกคน เราอ่ะกำลังจะไปดูหนังกันเรื่องธี่หยด แล้วเราก็ไปรับตัวเล็กมาแล้วด้วย ตัวเล็กไปเที่ยวบ้านจุนตามา โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยแต่งหน้าแต่งตัวกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูหนังกันเลยค่ะ เห็นเขาบอกว่าน่ากลัวมาก น่ากลัวจนเด็กอายุสิบสี่อ่ะช็อกเลย เดี๋ยวหนูเนี่ยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าหนังมันน่ากลัวยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอผู้ชายมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ชายเนี่ยกำลังทำภารกิจส่วนตัว เจอเลยธี่หยดจะเป็นยังไง
จะน่ากลัวไหม
มารอดูกันเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างบนโรงหนังแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะใกล้ได้ดูธี่หยดแล้วนะคะ เหมือนคนไม่เคยเข้าโรงหนังเลย มีพี่บะนะคะ ส่วนนี่บางเรามาดูกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะทุกคน
แต่ว่าให้ไปตัง เออได้ได้ ได้ได้ไม่ตาย
ปิดหมดแล้ว ครั้งแรกในชีวิต
เนี่ยเดี๋ยว
กินไม่ลงเลยเมื่อกี้พอ เจอฉากไอ้งูฉกนั้น น่ากลัวมาก ไม่ได้ใส่ไมค์ทีเสียงมันอาจจะไม่ชัดนะคะทุกคน ไม่งอีหมอเซฟ
หมดเสียมันตายก่อนเพื่อนเลย
ไม่อยาก spoil นะทุกคนไปรอดูเอานะคะ ธี่หยดนะ ธี่หยดสองกลัวมากตอนนี้ฉันใจสั่นไปหมดแล้ว เจอกันที่บ้านค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนโอ้ยน่ากลัวมากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ธี่หยดสองฉันไม่ไหว ฉันขอไม่ไปต่อ เราเล่นเดี๋ยวถ้ามีภาคสามอีกก็จะไปสนับสนุนแน่นอน เป็นเรื่องที่แบบออกมาได้น่ากลัวมาก นี่แหละเขาเรียกที่มาของคำว่าผีหลอกนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะทำ vlog หรือว่าจะทำอะไรเนี่ย เจอกันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย